สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 3 แล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการมูของนะคะ มูยังไงนะคะ มูอะไรถึงปังนะคะ แล้วก็ อูก็ยังจะไม่บอกก่อนนะว่าสิ่งนี้มันคืออะไรนะคะ เพราะว่ามันยังมีอีกหลาย EP มากๆอย่างที่อูได้บอกไป คลิปก่อนๆนะ เพราะว่ามันยังจะมีหลายเรื่องราวนะคะ เข้ามาจากที่ไม่เชื่อไม่เชื่อก็จนทำให้อุน่ะได้เชื่อแบบว่าเชื่อแบบสนิทใจ เชื่อแบบว่าไม่มีข้อกังขาอะไรเลยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่มันได้มาแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวอุเองเนี่ยมันสามารถที่จะเปรียบเทียบก่อนและหลังมูนะคะได้อย่างแบบว่า ไม่มีจุดอะไรที่แบบเป็นข้อกังขาเลยว่าเอ๊ะใช่ไหมนะหรือว่าไม่ใช่ตอนแรกที่ได้นาฬิกามาก็คือยังมีความคิดอยู่ว่า ใช่หรือไม่ใช่นะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอหลังจากที่ได้นาฬิกามาก็มันยังจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาแบบว่าง่ายๆเข้ามาแบบฟุกๆเข้ามาแบบว่าไม่ได้ตั้งใจนั่งอยู่เฉยๆมันก็ได้มาอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือแบบ ไม่ได้ต้องร้องขอหรือว่าบางชิ้นก็คือได้มาแบบว่า คือเหรออะไรอย่างเงี้ยได้จริงๆเหรอเธอให้ฉันเหรอหรือว่าอะไรแบบเนี้ยมัน คือมันแบบได้มาแบบงงๆก็มีนะทุกคนมันเป็นแบบนั้นไปเลยอะนะคะแล้วก็ทีเนี้ย บางคนที่ไม่เชื่อเรื่องนี้เขาก็อาจจะไม่เชื่อก็เข้าใจได้เพราะว่าอุก็เป็นคนคนนั้นนะเมื่อก่อนนะแต่ตอนนี้คือแบบมันไม่มีข้อกังขาอะไรแล้วทุกคนคือแบบมันได้มาแบบว่า <laughs> คือประเดประดังเข้ามานะแล้วก็แบบได้มาแบบฟุกจริงๆบางชิ้นก็แค่ชมอย่างที่อูได้พูดไว้ EP ที่1 EP ที่2อะนะบางชิ้นก็คือแค่ชมว่ามันสวยดีอะแฟนก็บางทีก็ไปแอบซื้อมาแอบสั่งมาแอบออเดอร์มาอะไรแบบเนี้ยคือแบบบางชิ้นก็ไม่ได้ร้องขอก็แค่ชมคือเราก็ไม่คิดว่าสิ่งที่เราแค่ชมเราก็จะได้ครอบครองหรือได้เป็นเจ้าของ อะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือมันมีอะไรที่มันแบบ ทำให้อูได้เชื่อจริงๆว่ามันมาจากการที่อูมูของชิ้นนี้นะมันหลายสิ่งหลายอย่างนะทุกคนคนไม่เชื่อก็คือไม่เชื่อนะอันนี้ก็ไม่ได้ไปบังคับอะไรใครนะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะมันจะมี ก่อนมูและหลังมูอยู่แหละว่าทำไมอูถึงเข้าใจว่าแบบนั้นเนาะคนเราอ่ะมันรู้อยู่อ่ะว่าตอนที่ไม่มูกับตอนที่มูมาแล้วมันอะไรมันแตกต่างออกไปหรืออะไร มันแบบว่ามันแปลกออกไปอ่ะคนเรามันรู้อยู่การใช้ชีวิตประจำวันเกี่ยวกับอยู่กับสามีอยู่กับแฟนอยู่กับผัวเราอ่ะนะเรารู้อยู่ว่ามันเป็นแบบไหนเนาะอู้ถึงมั่นใจว่าของชิ้นเนี้ยช่วยทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆนะ ไม่ได้ว่ามูของชิ้นนี้มาเพื่อที่จะเอามา ให้ผัวรักให้ผัวหลงให้ผัวแบบว่า ซื้อนู่นนี่นั่นให้ไม่ใช่นะทุกคนคืออู้มูของชิ้นนี้มาน่ะ คือไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่ามันจะปัง คือมูมาเนี่ยเนื่องจากญาติแฟนน่ะเขาขายอยู่แล้วทีเนี้ยเขาอู้น่ะมูมาเพราะว่า คือแบบอยากจะช่วยญาติด้วยว่าช่วยอุดหนุนนะคือญาติพี่น้องเปิดร้านนู่นนี่นั่นเราก็ต้องแบบว่าอยากจะช่วยอุดหนุนเขาปังไม่ปังอันนั้นมันอีกเรื่องนึงคือเป็นคนที่ไม่เชื่ออยู่แล้วตอนแรกอย่างที่ EP แรกที่อูได้พูดไปแล้วทีเนี้ย ดันมูมาแล้วมันปังอันนี้มันก็ช่วยไม่ได้มันผลพลอยได้นะทุกคนไม่ใช่ว่า ทำไมผัวไม่ให้เลยเหรอถึงจะต้องมูของมาแบบว่าสายดำหรือเปล่ามูมาควบคุมผัวหรือเปล่าหรือว่านู่นนี่เนี่ยไม่ใช่นะทุกคนอันนี้เป็นของสายขาวนะรับประกันได้เลย3 ปีกว่าที่อูได้มูมาเนี่ยเสริมทุกเรื่องเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ความรักนะเรื่องแบบว่าสามี เชื่อฟังสามีแบบว่าคล้ายๆเหมือนว่าเอ็นดูไม่ได้เรียกว่าเชื่อฟังเรียกว่าเอ็นดูรักเราอะไรอย่างนี้แล้วก็ ช่วยในเรื่องการแบบว่า เสริมดวงแล้วการงานการเงินความรักหลายสิ่งหลายอย่างช่วยเสริมทุกอย่างนะเรื่องโชคลาภก็ช่วยนะทุกคน มันก็จะมีแบบว่า อะไรที่ว่าเข้ามาเนี่ยมันเกี่ยวกับที่ว่าผัวเรารักเราเอ็นดูเรามากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยคือแบบ คือสิ่งอะไรก็ไม่ต้องขอนี่คือเขาจัดมาให้หามาให้เองเลยนะไม่ได้ว่าเราไปขอเขานะไม่ใช่ว่าอูเป็นคนเห็นแก่ได้อูขอขอขอไม่ใช่นะมูของชิ้นนี้มาคืออูต้องการที่จะมาเสริมดวงในทุกๆเรื่องคือโชคลาภหน้าที่การงานความรักอะไรก็แล้วแต่นะอูก็คือ หวังนะตรงนั้นว่าถ้าเกิดมันมีจริงมันปังจริงก็ขอให้เสริมทีนี้ถ้าไม่ได้อูก็ไม่ได้ว่าเพราะว่าใน EP แรกอูก็พูดแล้วถ้าไม่ปังหรืออะไรก็คือแบบช่วยอุดหนุนญาติไปเนาะเราจะไปอยู่ดีๆเดินไปให้เงินเขาเปล่าๆมันก็กระไรอยู่เนาะเขาก็อายุมากแล้วเนาะเราก็ ช่วยคือเขาขายอะไรเขาทำอะไรแล้วก็ไปอุดหนุนเขาแล้วก็ เอามาอะไรประมาณนี้ แล้วทีนี้ก็ได้ของชิ้นนี้มาทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เปลี่ยนเป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็คือแบบ จากที่ ชีวิตธรรมดาธรรมดาเรียบๆง่ายๆวัน ต่อวันวันต่อวันอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เรามีมันก็มีอะไรที่มันแบบดีๆเข้ามาเยอะเลยทุกคน บอกว่าเยอะเลยอันนี้บอกไว้ก่อนอย่างที่พูดต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมคนที่เขาเคยมูของแล้วเขาเคยปังเขาจะเข้าใจนะเราอาจจะพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวจะหาว่าเรามามอมเมาหรือว่าเราจะมาแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะมาแบบว่าพูดให้เวอร์พูดให้คนเชื่ออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะทุกคน มันอาจจะแบบว่า บางคนที่เขาเคยประสบเรื่องแบบนี้มาเขาจะเข้าใจนะเราก็จะไม่ไปพูดให้ใครมาเชื่อเราแต่ว่า อูจะแค่เอามาให้ดูว่าก่อนมูกับหลังมูมันจะแตกต่างอะไรแบบไหนยังไงนะทุกคนวันนี้นะคะอูก็ เสียงอาจจะแหบแหบแห้งๆหรือว่าเสียงอาจจะแบบ อื้อๆไปบ้างเพราะว่าเป็นหวัดนะทุกคนไม่ค่อยสบายนะคะแต่ก็ อยากจะมาทำคลิป EP ต่อไปจะได้ไม่ต้องรอกันนานเนาะเพื่อนบางคนก็รอนะคะก็อยากจะรู้ว่ามันเป็นมาอะไรยังไงอะไรมีอะไรบ้าง แล้วก็วันนี้นะเดี๋ยวอูจะเอามาเปิดให้ดูกันเลยนะคะจะได้ไม่ต้องแบบว่ายืดเยื้อยืดยาวเนาะก็จะทำแบบ คลิปที่มันแบบว่าให้มัน รวบรัดที่สุดนะทุกคนเอาชิ้นนี้ก่อนเลยนะ ชิ้นใหญ่นี้ก่อนเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นของหลุยนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแบบ น่า อูจะใส่กับหัวกับหางกันอยู่ อันนี้ก็จะเป็น ถุงเนาะหลุยเนาะ อาจจะเป็นแบบว่า เนี่ยค่ะนะหลุยนะ อูอะใส่แบบว่า คุมเขา ไม่ได้ใส่แบบตามที่ว่าเอา นั่นเนาะอูก็จะเปิดให้ดูเลยนะข้างในก็พวก การ์ดเกิร์ดอะไรเนี่ยก็ เนี่ยค่ะก็ราคาอะไรก็ยังอยู่ในนี้ยังชิ้นนี้ยังไม่ได้เอาไปไว้ที่ธนาคารเดี๋ยวก็ต้องเอาไปไว้เนาะ มีหลายชิ้นเลยนะคะที่ว่า อันนี้ค่ะ เป็นกระเป๋าเป้นะคะของหลุยส์วิตตองเนาะนี่ สวยเลยแหละทุกคนใบนี้นะคะ เคยใส่ไปที่ไทยแล้วนะคะหนึ่งครั้งแค่ครั้งเดียวนะคะที่ใช้นะใบเนี้ยแต่มันเมื่อ จำไม่ได้ว่า เมื่อ2 ปีที่แล้วหรือ3 ปีที่แล้วนะจำไม่ได้นะคะ เราๆนี้แหละ3 ปีกว่าๆที่ได้ของมานี้แหละแต่ว่ามันจะมีคลิปก่อนนู้นอยู่ที่ว่าเป็นคลิปสั้นนะที่อู้ทำแล้วก็มันจะเห็น <laughs> อู้สะพายกระเป๋าใบนี้อยู่คือกระเป๋าใบนี้เนี่ยนะคะทุกคนมันมี ที่มาที่ไปนะมันจะมีอยู่วันหนึ่งนะคะ อู้กับแฟนอะได้ขับรถกันแฟนวันหยุดนะวันนั้นนะอู้อะได้ขับ ได้นั่งรถไปกับแฟนนะจะไปในเมืองเนาะแล้วทีเนี้ยแฟนอู้น่ะเขาจอดติดอะ ไฟแดงนะคะแล้วก็ มันมีผู้หญิงคนหนึ่งอะนะคะ เขาอะเดินผ่านคล้ายๆเหมือนเราอะติดไฟแดงใช่ไหมแล้วก็จะมีคนแบบว่าเดินข้ามถนนน่ะทุกคนแล้วก็ทีเนี้ยมันมีผู้หญิงอยู่คนนึงนะคะเป็นผู้หญิงฝรั่งเนาะเขาก็สะพายกระเป๋าเป้แต่เป้ไม่ได้เป็นของหลุยส์วิตตองนะหรือว่าไม่ได้เป็นของยี่ห้อนะเป้ธรรมดาเลยสีดำล้วนจำได้เลยวันนั้นนะสะพายกระเป๋าเป้แล้วทีเนี้ยอยู่ดีๆแฟนอูก็พูดขึ้นมาว่าเธอไม่เคยมีกระเป๋าเป้นี่นะแต่ทำไมเธอถึงไม่ซื้อกระเป๋าเป้สักใบหนึ่งล่ะอะไรของแบรนด์อะ แบรนด์อะไรก็ได้เธอชอบเป็น สไตล์แบบไหนลักษณะแบบไหนล่ะของแบรนด์อะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะก็เลยพาไปที่ช็อปของหลุยส์วิตตองก็เลยไปเห็นกระเป๋าใบนี้ซึ่งตอนนั้นเขาก็กำลังผลิตออกมานะเนี่ยก็ เดี๋ยวอูจะเปิดให้ดูสวยนะทุกคนสวยเลยแหละ อูก็ สายเสยอะไรอูก็ใส่ถุงใส่อะไรไว้ข้างในนี้นะไม่ได้เอาออกไปไหนนะเพราะว่า ที่เกียจเดี๋ยวมันจะเป็นคนละที่ละทางไปเนาะก็เลยใส่ไปหมดเนี้ยมีสายอยู่ข้างในเนี้ยค่ะสายสะพายอะไรเนาะอูก็ใส่แบบว่าอันเนี้ยเป็นแบบว่า ให้กระเป๋ามันอยู่ทรงอะนะคะอันนี้ก็เป็นพลาสติกที่อูเอาใส่ไปเองเขาไม่ได้เอาใส่มาให้นะทุกคนเขาให้มาแค่นี้ นะคะนี่ แล้วก็ ข้างในนะคะมีกันชื้นนะอูก็ใส่ไว้ทุกใบเลยกว้างขวางนะคะ นี่จะใส่อะไรก็ใส่ไปเลยเนี่ยอันนี้ก็คือแบบ จะเป็นประมาณนี้นะสวยทุกคนสวยมากเลยแหละ ใบดูข้างในนี่อาจจะเป็นคล้ายๆเหมือนใบใหญ่ป่ะแต่มันไม่ใหญ่นะทุกคน มันพอดีอ่ะมันกระทัดรัดน่ารักอะใส่ได้หลายอย่างแล้ว ไม่มีอะไรเสียหายนะอะไรก็ทองเดิมๆนะไม่มีรอยขีดรอยข่วนไม่มีรอยอะไรเลยนะทุกคนอุสะพายแค่ครั้งเดียวนี่มันก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ก็เลื่อนลงไปเลยก็แท็บเลยนะคะแล้วอันนี้ก็ถือแบบนี้ได้ด้วยนะไม่จำเป็นจะต้องสะพายนะทุกคนเนี่ยเห็นปะ น่ารักเห็นไหมสีสวยดีตั้งได้นะ ตั้งได้นะคะ
สายก็ปรับเอานะ จะสั้นจะยาวจะต้องการแบบไหนก็ เนี่ยค่ะสายก็จะเป็นประมาณนี้ มันจะมีแบบว่ารูให้เลื่อนได้อยู่ว่าจะเอาสั้นขนาดไหนจะเอายาวขนาดไหนนะทุกคนเนี่ยมันมี ให้อยู่ว่าเราต้องการที่สะพายแบบไหน จะสั้นจะยาวจะอะไรก็ว่าไป สายมันจะเป็นประมาณนี้ เห็นไหม อูก็ จะของให้ดู น่ารักนะทุกคนน่ารักน่ารักเลยแหละ กระเป๋าใบเนี้ย แฟนก็พาไปซื้อเลยนะวันนั้นนะพอพูดปุ๊บก็พอวันหยุดเขาพอดีเขาก็จะพาเราออกไป เดินเล่นตลอดแหละแฟนอะเดินเล่นตรงไหนก็ว่ากันไปจะไกลจะใกล้ก็อยู่ที่เวลาว่าวันนั้นเราออกไปเร็วหรือช้าถ้าออกไปเร็วหน่อยเขาก็จะพาไปไกลหน่อยแต่ถ้าออกไปช้าหน่อยก็จะพาไป ใกล้ๆนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ จะใส่สายให้ดู นี่นะคะทุกคนมันก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวอูจะลองสะพายให้ดูนะเพราะว่ากระเป๋าใบอื่นอะที่โชว์มันก็ไม่ได้สะพายให้ดูใช่ปะเนี่ยก็ประมาณนี้ทุกคนอันนี้มันเลื่อนได้นะคะปรับได้เนี่ยเห็นปะมันก็จะอยู่ราวๆนี้นะคะเห็นไหมคะเนี่ย ก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็ น่ารักดีนะทุกคน
อันนี้ก็ชิ้นแรกก็ผ่านไปนะคะอันนี้ก็มาดูชิ้นที่สองเนาะ อันนี้ก็เพิ่งได้มาเมื่อไม่นานเมื่อตอน ปีที่แล้วแต่ว่าก็เอามาให้ดูเพราะว่ามันเป็นหลุยส์วิตตองก็เลยเอามาให้ดูในเซ็ตของหลุยส์วิตตองคู่กันไปเลยเดี๋ยว จำได้เพราะว่ายังไม่ได้ใช้นะคะยังไม่ได้ เอาน้องออกไปเที่ยวไหนเลยนะเอาจริง นี่นะคะอันนี้มันก็จะเป็นแบบนี้นิดนึงเพราะว่าเอาใส่ในกระเป๋าไว้เนาะเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยดูอีกทีหนึ่งว่าให้เขา เราสามารถนั่นได้นะดัดได้อะไรได้นะตรงเนี้ยไม่มีปัญหานะคะเดี๋ยวเราค่อยนั่น นี่นะคะ เอมม่านะคะ BB นี่ ไม่มีรอยเพราะว่ายังไม่ได้ใช้เลยนะคะไม่มีแม้แต่รอย ขีดข่วนใดๆอะไรทั้งสิ้นนะมาตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยเอาออกไปที่ใดๆเลยใหม่มากใหม่กิ๊บใหม่เวอร์ก็คือไม่ได้ใช้เลยนะคะกุญแจอะไรก็ยังอยู่แบบ ไม่ได้เอาออกไปไหนเลยแหละทุกคนเนี่ย กุญแจอะไรก็สายอะไรก็อยู่ในนี้ครบทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้น่ารักมากจริงๆใบนี้ จะบอกว่าได้มาจากซูริกนะ ใบนี้ได้มาจากซูริกอันนี้ได้มาจากโลซาข้างในนี้กว้างมากนะทุกคน กว้างมากนะคะกว้างจริงแล้วก็มีช่องเล็กตรงนี้นี่เห็นปะใส่อะไรก็ได้นะแล้วก็อันนี้ถึงแบบทรงเขาจะอยู่แบบน่ารักน่ารักแต่ว่าใส่ของได้จุมากนะทุกคนใส่ของได้เยอะมากนะ เนี่ยน่ารักกุญแจอะไรก็อยู่ในนี้แฟนอูก็ได้มาหนึ่งชิ้นอูก็ได้มาหนึ่งชิ้น นี่ก็คือของสองชิ้นนะทุกคนที่อูได้มา ที่อูเอามาให้ดูในวันนี้นะคะเรามันจะมี ของอีกหลายๆชิ้นกระเป๋าอีกหลายๆใบนะทุกคนเนี่ยมันก็จะลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็จะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เนี่ยเห็นปะคะ ถือมันก็จะน่ารักดีแล้วก็ถ้าสะพายมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็สะพายแบบ crossbody หรือว่าอะไรก็มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่กระเป๋าแบบนี้ถือมันจะน่ารักกว่าสะพายนะและนี่ก็คือ2ใบสำหรับวันนี้ที่อู๊ดเอามาโชว์เนาะเอาจริงๆแหละทุกคน ของที่ได้มาใบนี้ก็เหมือนกันใบนี้ ประวัติการเป็นมาเป็นไปคือวันนั้นเดินไปที่ซูริกไปดูบรรยากาศรอบๆข้างๆว่าที่นั่นมันมีอะไรบ้างอะไรเราจะได้รู้ว่าร้านช็อปร้านขายของร้านซื้อของร้านซื้อนู่นนี่นั่นมันอยู่ตรงไหนเพราะว่าไปครั้งแรกเรายังไม่รู้ว่า ตรงไหนมันคืออะไรยังไงเนาะจะซื้อของซื้ออะไรเราจะต้องเดินไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยเดินไปแล้วไปเจอโอ้ยมันเป็นแหล่งของช็อปแบรนด์เนมเลยทุกคนมีทุกแบรนด์นะคะทุกแบรนด์จริงแล้วทีเนี้ยอูก็เลยแบบว่า ไปเห็นกระเป๋าใบเนี้ยมันตั้งอยู่ข้างในสุดนู่นแต่อูมองจากด้านนอกใช่ปะเดินไปแล้วอูก็เลยบอกว่า จริงๆแล้วกระเป๋าใบนี้มันก็สวยดีเนาะแฟนอูอ่ะจะซื้อให้แล้วตอนแรกอ่ะเมื่อตะโกนนู้นแล้วนะก่อนที่จะไปซูริกแล้วแต่อูบอกว่า มันไม่สวยมันดูแบบเด็กๆไปอะไรเงี้ยแต่เปล่าหรอกทีเนี้ยพอไปเห็นผู้หญิงคนนึงอ่ะเขาถือ แล้วเดินมาหาเราอูก็เลยบอกอุ้ยกระเป๋าใบนี้มันสวยจังชม แฟนก็บอกฉันก็จะซื้อให้เธอแล้วแต่เธอบอกเธอไม่ชอบไงอูก็เลยบอกตอนก็ไม่เคยเห็นจริงๆเนาะว่าถือแล้วมันเป็นยังไงเนาะก็เห็นแต่ใน ทีวีในโทรทัศน์อะไรมันไม่ได้แบบเห็นจริงๆกับตาอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่รู้ว่ามันสวยขนาดนี้พอหลังจากที่พูดหลังจากนั้นประมาณ4วันแฟนก็พาไปเดินแล้วก็จะพาเข้าไปซื้อนะคะทุกคนอันนี้คือประวัติการเป็นมาเป็นไป นี่ค่ะก็จะเป็น2ชิ้นนะคะวันนี้ที่เอามาให้ดูเนาะวันนี้อุก็มาเท่านี้นะทุกคนรักษาสุขภาพนะโอไมครอนนะตอนนี้ระบาดไปทั่วโลกนะคะตอนนี้ใครที่ยังไม่ เช็คไม่ตรวจไม่อะไรก็ให้ไปเช็คไปตรวจกันมั่งนะทุกคนเพราะว่าของแบบนี้บางทีมันมาแบบเราไม่ได้ตั้งใจเราไม่ได้รู้ตัวเลยว่าไปติดมาจากตรงไหนไปติดมาจากใครเนาะอันนี้ก็รักษาสุขภาพกันดีๆอย่างที่อูพูดในทุกคลิปนะทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะว่า EP ต่อไปเนี่ยของอะไรแล้วมันจะปังมันจะดีมันจะสวยแค่ไหนมันได้มาจากหลังมูจริงๆหรอทำไมถึงเชื่อแบบนั้นก็อย่างที่อูพูดในทุกคลิปว่ามันก่อนและหลังมันสามารถที่จะเปรียบเทียบกันได้เนาะเดี๋ยวมาดูกันซิว่า ใน EP ที่4นั้น มันจะคืออะไรของที่อูจะเอามาเปิดกล่องนะ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะก็วันนี้สำหรับวันนี้นะขอบคุณมากๆที่ใครเข้ามารับชมรับฟังนะยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนวันนี้ก็สวัสดีค่ะ